โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเล่นโหมดแคมป์ฝึกหัดครับ มันเป็นโหมดเอาไว้สำหรับ test ตัวละครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวที่เรายังไม่มีมาลองเล่น ลอง item ลองอะไรก็ได้ฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะ โหมดนี้เหมาะกับผู้เล่นใหม่ที่แบบผมยังไม่มีตัวละครเลยพี่ ผมจะซื้อผมคุ้มดีไหมเนี่ย ซื้อคุ้มเปล่า ลองเลยครับ ไปที่โหมดปกตินะครับ <coughs> แล้วดูขวาล่างเห็นไหม แคมป์ฝึก จิ้มเข้าไปครับ เราต้องเคลียร์ไอ้ สี่อันทางซ้ายมือก่อนนะครับ ทั้งฝึกเริ่มต้นฝึกระดับสูงฝึกปฏิบัติ กลยุทธ์เข้าป่าเนี่ย แล้วโหมดฝึกหัดจะโผล่ขึ้นมาครับคืออันขวาสุดจิ้มเข้าไป อย่างวันนี้ครับ paluck จะลองเล่นตัวไหนดี พี่ทรายแล้วกันนะ มาอาเซนค่า กดยืนยันครับผม <coughs> แต่โหมดนี้ถึงจะฝึกกันก็ใส่ rune เต็มไม่ได้นะครับดังนั้นทุกอย่างที่เป็น rune เนี่ยเราต้องหามาเองนะฮะ มันได้แค่ของในเกมเท่านั้น พวก item พวก skill status ส่วน rune ต้องทำเองครับผม โอเค เข้าเกมมาแล้วครับ เริ่มจากตอนนี้เรามีอัปเกรดตัวเองได้ 1 ครั้งคือ 1 เวล เห็นนะ 3 4 5 รู้สึกโกงไปกด reset ครับ กลับมา 1 ใหม่ ปิด cooldown ก็คือ แล้วผมปล่อยอย่างเงี้ย ผมก็ใช้ได้เรื่อยๆครับไม่มี cooldown เห็นปะ ถ้าเกิดอะเปิดอมตะคือผมโดนอะไรก็ไม่ตาย เนี่ยอมตะแล้ว อันนี้เอาไว้ลองยืนเฉยๆสมมติปิดอมตะเลือดลดแหละ ประมาณนี้ เราก็อัปเกรดสักหน่อยจะได้แบบสู้ได้สบายๆมา skill ครบแล้วนะฮะก็ ว้าวแต่แรกเลย ไอ้ท่ามือซ้าย โดนไหม บึ๊บมานั่นแหละ เวล6นะครับ โกงชิบเป่ง แล้วก็พออัพ skill อะไรตามใจชอบเสร็จแล้วเนี่ย ผมลองอีกที อัพ skill เสร็จก็แบบอยากเอาของบ้างกดนี่เลยฮะ บวก1,000 เหรียญ อยากซื้อได้ซื้อไป มีเงินอยู่ 20,000 กว่าครับ สมมุติว่าเราซื้อเต็มเต็มเหนียวเลย ของเวทเต็มๆ อย่างนี้ คือเหมือนเราไปอารมณ์ครับ เล่นจริงซื้อขนาดนี้ไม่ได้ เล่นนี้ซื้อให้เต็มที่อ่ะ เราก็เลยลองไปยิงศัตรูหนึ่งที อยู่ไหนวะศัตรูเรา สำหรับใครที่แบบเล่นแล้วแพ้อยากจะระบายอารมณ์หมดนี้ก็เปิดรับนะฮะ รับประกันความหายเครียด 1,500 ว้าวครับผม โอ้โห skill 2,000 ครับ โหดมาก แง่ดิของมันโคตรฟูอะ ครับ แล้วก็โหมดนี้ก็ยังดีอย่างคือเราสามารถมาลอง test การฟาร์มป่าได้อะวิ่งตรงนี้กี่นาที ตรงนี้กี่นาทีฮะ ไม่ตายฮะ อ๋อเวลมันยังต่ำอยู่ เนี่ยฮะ ปุ๊บ ดูซิว่าของนี้ดีไหม หรือว่าไม่พอต้องออกของเพิ่มอะไรก็ว่าไปครับ นี่ครับโหมดฝึกหัดที่เอาไว้ฝึกตัวละคร แล้วก็ถ้าเกิด ลองแล้วไอเทมพวกนี้ไม่ work ขายทิ้งได้ฮะ ขายเลย แล้วก็อยากลองแปลกๆ เช่น อันนี้5อัน 6 อัน กดเข้าไปครับ 5 อันก็พอฮะ ดูซิว่าแรงจริงไหม 1,900 ครับผม 1,900 ไม่พอดูเลือดมันก่อน พลังชีวิต 5,900 ครับ ถึกแน่นอน ทำไมมัน 5,900 วะ อ๋อ ไอ Enlighten เนี่ยฮะ skill ติดตัวเนี่ย มันจะไม่ทับกันเห็นไหม เราออกทั้ง 5 อันเลือดเราแค่ 5,900 เอง แปลว่าเกมนี้ครับ มันจะออกของชิ้นเดียวกันซ้ำกัน ไอ skill ติดตัวมันจะซ้อนกันไม่ได้ เนี่ยมาลองดูก่อนว่าไหนซ้อนไม่ซ้อนมาลองในโหมดนี้ จะได้เป็นครับว่าตัวไหนใช้ยังไง ไอเทมออกยังไง โอเค ขอจบการแนะนำโหมดฝึกหัดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อน สวัสดีครับ